สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้อยู่กับน้ำนะคะ วันนี้น้ำก็มา พักผ่อนหย่อนใจนะคะทุกคนก่อนอื่นเลย ก่อนที่น้ำจะพาชมอ่าทะเลเนาะวันนี้น้ำมาพักผ่อนนะคะ ทุกคนวันวันหยุดทั้งทีน้ำก็อยาก อยากแบบผ่อนคลายตัวเองบ้างนะทุกคนทุกคนอาจจะคิดว่าอุ๊ยทำไมมีเวลาว่างเที่ยวตลอดเลย น้ำไม่ได้มีเวลาว่างเที่ยวนะทุกคนหลังจากที่แบบว่าเหมือนน้ำได้ทำงานอะไรแบบเนี้ยน้ำก็อยากผ่อนคลายบ้างเนาะวันนี้ก็เป็นวันหยุดเนาะน้ำเองก็อยากมาผ่อนคลายอะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็ก่อนอื่นเลยน้ำมีเรื่องจะมาพูดนะคะ อ่าอย่างมีคอมเมนต์อะไรแบบเนี้ยมา คอมเมนต์ว่าเอ่อ น้ำเนี่ย ทิ้งลูกไม่ยอมดูแลลูกอะไรแบบเนี้ยทุกคนน้ำจะบอกให้เลยนะถ้าถ้าคนที่คอมเมนต์ไม่ได้รู้เกี่ยวอะไรข้องไม่ได้รู้เรื่องรายละเอียด เกี่ยวกับลูกน้ำนะคะ อย่าเม้นมั่วนะน้ำคิดว่าเนาะแล้วก็ลูกน้ำไม่ได้ขาหักนะคะ แค่กระดูกร้าวนะคะ แล้วก็ไม่ได้เยอะค่ะ ไม่ไม่ใช่ว่าน้ำไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะทุกคน น้ำรู้มากกว่าทุกคนอีกเนาะก่อนที่ใครจะมาคอมเมนต์อย่างเงี้ยน้ำคิดว่าไม่น่าจะมาคอมเมนต์เนาะเพราะว่าลูกเราอ่ะ เราไม่มีวันทิ้งหรอกทุกคนทำไมน้ำ เนี่ยก็น้ำยอมลำบากเพื่อมาทำงานหาเงินให้ลูกนะทุกคนอ่ะมีถ้าถ้าจะให้น้ำกลับไปอยู่บ้านอย่างเงี้ย น้ำกลับไปอยู่ได้นะ ถ้าทุกคนแบบว่ามีมีใครเลี้ยงครอบครัวน้ำไหมล่ะมีใคร ให้ตังค์น้ำใช้ไหมล่ะถ้ามีอ่ะน้ำจะกลับไปอยู่บ้านเลยนะ มีไหมทุกคนน้ำถามหน่อย ถ้าน้ำไม่ทำงานแล้วใครจะเลี้ยงดูน้ำกับลูกจริงไหม เออเพราะฉะนั้นก็อย่ามาเม้นกันแบบนี้เลยนะคะว่าน้ำทิ้งลูกอะไรแบบนี้น้ำไม่ได้ทิ้งลูกนะทุกวันนี้น้ำทำงานน้ำส่งตังค์ให้ลูกตลอดนะทุกคนแล้วน้ำอ่ะเพิ่งมาอยู่นี่แค่เท่าไหร่เอง เดือนสองเดือนเองทุกคนน้ำเพิ่งจะมาทำงานนะแล้วน้ำก็ส่งตังค์ให้ลูกตลอดน้ำไม่เคยทิ้งลูกนะคะ เนาะเพราะฉะนั้นก็อย่าคอมเมนต์กันแบบนี้เลยถ้าทุกคนไม่รู้อะไรแบบเนี้ยนะ เออ ถ้าถ้าอยากให้น้ำกลับไปอยู่บ้านก็เลี้ยงดูน้ำได้ไหมล่ะ ส่งให้ตังค์น้ำใช้อย่างนี้ได้ไหมล่ะ ถ้าไม่ได้ก็เพราะฉะนั้นก็อย่าคอมเมนต์แบบนี้นะคะคนเรามันต้องกินต้องใช้ต้องหาตังค์เนาะเนาะทุกคนเนาะ ลำพังอ่าทำยูทูบอย่างเดียวบางทีมันไม่ได้ตังค์ทุกคนน้ำก็เลยต้องหา งานประจำทำไงส่วนวันไหนที่น้ำไม่ได้ทำงานอะไรแบบเนี้ยน้ำก็จะมาถ่ายคลิปให้พี่ๆเพื่อนๆได้ชมกันเนาะก็อาจจะพูดยาวหน่อยนะคะเพราะว่า อ่าน้ำเห็นหลายคอมเมนต์และหลายคอมเมนต์มาว่าน้ำมาทิ้งลูกอะไรแบบเนี้ย แล้วก็เที่ยวน้ำไม่ได้เที่ยวนะทุกคนวันพักผ่อนของน้ำน้ำก็อยากจะพักผ่อนบ้างเนาะเพราะว่า เออน้ำก็ทำงานแบบเนี้ยมันก็เหนื่อยละแล้วก็เห็นว่าน้ำแต่งตัวสวยๆแบบเนี้ยให้น้ำได้แต่งได้แต่งบ้างเถอะเนาะเสื้อผ้าสวยๆที่เขาให้มาแบบเนี้ยให้น้ำได้ใส่บ้างเถอะดีกว่าน้ำเก็บไว้อยู่เฉยๆเนาะเวลาเราไปถ่ายคลิปในสถานที่ที่แบบว่าเราสมควรจะถ่าย แต่งตัวสวยๆอย่างเงี้ยเราก็ต้องใส่นะทุกคนนะไม่ใช่ว่า อ่า เราต้องดูสถานที่ด้วยเนาะ เนาะว่าที่ที่เราไปอ่ะเราต้องแต่งตัวนะคะทุกคนไม่ใช่ว่าเราเข้าป่าเนาะอะไรแบบนี้ทุกคนต้องเข้าใจน้ำด้วยนะคะโอเคค่ะน้ำพูดยาวแล้วเนาะน้ำก็พูดให้ทุกคนเข้าใจเพียงแค่นี้แหละบางคนก็พูดว่าจะเลิกติดตามน้ำก็ไม่เป็นไรค่ะอ่าเราไม่สามารถห้ามกันได้เนาะ อ่าบางคนเรายังไม่ทำอะไรเลยเขาไม่ชอบเราก็มีเราจะให้คนมาชอบเราทุกคนมันก็เป็นไปไม่ไม่ได้เนาะก็ไม่เป็นไรค่ะใครที่จะไม่ดูน้ำหรือจะไม่ติดตามน้ำแล้วก็น้ำก็ไม่มีสิทธิ์อะไรไปว่านะคะแต่ว่าเรื่องลูกนี่น้ำขอเถอะทุกคนน้ำไม่เคยทิ้งลูกนะคะน้ำทำงาน น้ำมาทำงานนี่แหละยอมลำบากนี่แหละเพื่ออ่าหาตังค์ให้ลูกนะทุกคนเพราะฉะนั้นถ้าไม่รู้อะไรอย่าพูดนะคะโอเคไปเดี๋ยวเราไปชมทะเลกันดีกว่า ค่ะทุกคนตอนนี้ก็เย็นมากๆแล้วเนาะน้ำก็เอาบรรยากาศ ตอนแบบเย็นๆนะคะมาฝากเนาะมาเที่ยวแป๊บๆนะคะก็ไม่ได้เที่ยวนานนะทุกคนเนาะแล้วก็อย่าดราม่านะคะว่าน้ำเที่ยวนู่นเที่ยวนี่ที่จริงแล้วน้ำก็ทำงานตลอดนั่นแหละทุกคนแต่เวลาอยู่อย่างเงี้ยน้ำก็อยาก ผ่อนคลายบ้างเนาะอยากจะพักบ้างเนาะคะแล้วก็อย่าดราม่าน้ำเลยนะทุกคนเนาะแม้กระทั่งเรื่องลูกเองเช่นกันอย่าดราม่าน้ำเลยนะ นะคะเพราะว่าน้ำไม่เคยลืมลูกเลยทุกคนน้ำทำงานเนี่ยน้ำก็ทำเพื่อลูกนั่นแหละแล้วก็น้ำ ส่งตังค์ให้ลูกนะคะถ้าน้ำไม่มาทำงานก็คงไม่มีตังค์ให้ลูกใช้นะทุกคนนะทุกคนต้องเข้าใจตรงนี้ด้วยนะคะถ้าน้ำอยู่บ้านน้ำก็คงไม่มีตังค์ให้ลูกใช้นะคะ อ่าการที่เราหาตังค์เองได้เนี่ย ถือว่า เป็นอะไรที่ภูมิใจในตัวเองนะทุกคนเราไม่ต้องแบมือไปขอใครเนาะใช่ไหมทุกคนเนาะ อ่ามันเป็นอะไรที่ดีนะทุกคนเราหาตังค์ด้วยตัวเองโดยที่เราไม่ต้องขอคนอื่นเนี่ยเนาะถ้าน้ำทำ YouTube อย่างเดียวอ่ะทุกคน เดี๋ยวนี้ YouTube อะคนทำกันเยอะเนาะ แล้วก็ใส่ธรรมชาติเนี่ยใส่ธรรมชาติเข้าป่าอะไรแบบเนี้ยคนดูน้อยแล้วบางทีเราก็ไม่ได้ตังค์เนาะ ตรงนี้น้ำก็อยากให้ทุกคนเข้าใจด้วยนะคะเพราะฉะนั้นน้ำก็เลยต้องมาหางานหลักทำนะคะส่วน YouTube อย่างเงี้ยเวลาน้ำว่างจากการทำงานอย่างเงี้ยน้ำก็อาจจะถ่ายเล็กๆน้อยๆแต่ว่าอาจจะไม่ได้เข้าป่าอะไรแบบเนี้ยอาจจะเป็น <coughs> ขอโทษนะคะ อาจจะเป็นคลิปเที่ยวกินนะคะอะไรประมาณนี้เนาะก็อาจจะไม่ได้เข้าป่าสักเท่าไหร่นะคะเพราะว่าช่วงนี้น้ำทำงานก็อาจจะเป็นคลิปกินคลิปเที่ยวนิดๆหน่อยๆนะคะอาจจะเป็นคลิปสั้นมั่งคลิปยาวมั่งก็แล้วแต่เนาะโอเคค่ะถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้น้ำด้วยนะคะพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าค่ะบ๊ายบาย